ชาวลัคนาราศีกันย์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถ้าไม่นับดาวจันทร์ในช่วงนี้เรามีดาวศุกร์โคจรยกย้ายราศี โดยวันที่สองกรกฎาคมเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที ดาวศุกร์โคจรยกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูคำพยากรณ์ ฉัตรขอแทรกเกร็ดความรู้เรื่องพระพุทธรูปประจำดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรัก ความงาม และความสุขทางโลก พระพุทธรูปประจำดาวศุกร์คือพระพุทธรูปปางรำพึง จากเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าหลังตรัสรู้แล้ว ทรงครุ่นคิดพิจารณาว่า ธรรมะที่ทรงตรัสรู้นั้น ละเอียดลึกซึ้ง เกินกว่ามนุษย์ปุถุชนจะเข้าใจได้ จนท้าวสหัมบดีมหาพรหมอาราธนาให้ทรงแสดงธรรม พระองค์จึงทรงรำพึงถึงธรรมเนียมพระพุทธเจ้าตั้งแต่ปางก่อน และทรงเปลี่ยนพระทัยเสด็จออกไปแสดงธรรม การบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง จะช่วยเสริมบารมีด้านการคิดพิจารณาอย่างรอบคอบ ความสมดุลระหว่างโลกีและโลกุตระ ขจัดความหลงในกามคุณ และสอนใจให้รู้จักการครุ่นคิดถึงธรรมะเพื่อความสุขที่แท้จริง สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จากการที่ดาวศุกร์โคจรยกย้ายมาสถิตณราศีพฤษภอันเป็นเรือนสุภะของท่าน โดยภาพรวมท่านจะมีความสุขจากการเดินทางไกลนะคะ มีเกณฑ์จะได้พบกับคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดน หรือท่านได้เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ และถ้าหากว่าท่านอยู่ในช่วงของการศึกษาในระดับสูงก็จะได้รับผลดีค่ะ รวมทั้งชาวลัคนาราศีกันย์ถ้าหากว่าท่านยังโสดอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้พบรักในต่างถิ่นต่างแดนด้วยค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้นะคะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์วางแผนการเดินทาง เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดใจเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ หรืออาจจะสร้าง connection ระหว่างประเทศค่ะ ทีนี้ฉัตรขอลงลึกโดยแยกเป็นชาวลัคนาราศีกันย์ที่เกิดกลางวันกับชาวลัคนาราศีกันย์ที่เกิดกลางคืนนะคะ ชาวลัคนาราศีกันที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงก่อนหกโมงเย็น อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริใช้คำว่าได้เงินจากการอยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือการติดต่อจากคนไกลคนต่างประเทศ ฉันขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ค่ะ เช่นท่านเป็นชาวลัคนาราศีกันที่เกิดกลางวัน ท่านทำงานเป็นนักแปลนะคะ คือแปลทั้งอังกฤษไทย ไทยอังกฤษนะคะ แล้วก็ทำงานแบบฟรีแลนซ์ค่ะ ก็ปรากฏว่ามีลูกค้าชาวอเมริกันมาติดต่อให้ท่านแปลเอกสารทางกฎหมายเพื่อจะลงทุนในไทยนะคะ โห ท่านก็ทำงานอย่างตั้งใจค่ะ แล้วก็ได้รับค่าตอบแทนก้อนใหญ่เลย ลูกค้าประทับใจในคุณภาพงานของท่านนะคะ เขาก็เลยแนะนำให้บริษัทคู่ค้าของเขาอีกสองแห่งมาใช้บริการกับท่าน ท่านก็มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกค่ะ หรือตัวอย่างเหตุการณ์ที่สองค่ะ ท่านเป็นชาวลัคนาราศีกันเกิดตอนกลางวัน ท่านเป็นครูสอนภาษาไทยออนไลน์ให้กับชาวต่างชาติ ก็มีนักเรียนนะคะที่เอ่อนักเรียนชาวญี่ปุ่นอ่ะเขาทำงานในไทยก็มาติดต่อขอเรียนพิเศษนะคะ ก็ท่านก็สอนออนไลน์เต็มที่เลยตั้งอกตั้งใจมากนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนคนเนี้ยก็แนะนำเพื่อนๆของเขามาเรียนกับท่านอีก ก็ทำให้ท่านมีนักเรียนเพิ่มขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีกันที่เกิดกลางคืน คือเกิดตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงก่อนหกโมงเช้าวันรุ่งขึ้น อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริใช้คำว่าการศึกษา ท่องเที่ยว เดินทางไกล ไปต่างประเทศ มีความพร้อม มีบ้านที่อยู่ในต่างประเทศ ฉันขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ค่ะ เช่น ท่านเป็นชาวลัคนาราศีกันเกิดตอนตีสามนะคะ ท่านก็ได้รับทุนการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยในออสเตรเลียค่ะ ช่วงนี้ท่านก็จัดการเอกสารครบถ้วนได้วีซ่านักเรียนจองหอพักอะไรเสร็จสรรพนะคะ เสร็จแล้วญาติของท่านนะคะที่อยู่ที่ออสเตรเลียมานานเลยนะคะ ก็หาที่พักให้เช่าเนี่ยใกล้มหาวิทยาลัยนะคะ รวมทั้งก็ช่วยเตรียมเอกสารเปิดบัญชีธนาคาร แล้วก็ขอใบขับขี่อะไรต่างๆไว้ให้ล่วงหน้าเลยค่ะ หรืออีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ท่านเป็นชาวลัคนาราศีกันเกิดตอนสี่ทุ่มนะคะ ท่านก็วางแผนเดินทางท่องเที่ยวยุโรปสามประเทศนะคะอ่ะช่วงนี้ท่านก็จองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมรถเช่าอะไรต่างๆนะคะ คือได้ราคาดีเพราะว่าจองล่วงหน้านะคะ ประหยัดเงินไปได้เยอะเลย เสร็จแล้วปรากฏว่าเพื่อนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ก็ ช่วยจองร้านอาหารมิชลินสตาร์ อ่า รวมทั้งหาไกด์ท้องถิ่นให้ด้วยนะคะ ส่วนพี่สะใภ้ที่อยู่อีกประเทศหนึ่ง โอ้ก็ช่วยหาที่พักสำหรับ สาม คืน แล้วก็แนะนำสถานที่เที่ยวเก๋ๆไว้ให้ท่านค่ะ ทั้งนี้นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกและส่งผลต่อจังหวะชีวิตของเราจะโคจรผ่านราศีต่างๆ สร้างอิทธิพลที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา ดังนั้นเพื่อให้ท่านได้เตรียมตัวรับมือกับพลังงานในแต่ละวัน เรามาดูกันว่าในช่วงนี้ท่านจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์วันที่หนึ่งถึงวันที่สามกรกฎาคมดาวจันทร์สถิตณราศีของท่าน ดังนั้นช่วงสามวันนี้ถือว่าพิเศษมากๆค่ะ ท่านจะเด่นดังในสายตาผู้คน บุคลิกภาพของท่านจะดึงดูด ท่านจะได้รับความนิยมนะคะ ความเป็นอยู่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แล้วก็โชคลาภต่างๆจะมาเองค่ะ วันที่สี่กับวันที่ห้าดาวจันทร์สถิตณราศีตุล สองวันนี้เหมาะสำหรับการหาเงินจากงานบริการ การค้าขายอาหาร การดูแลครอบครัวนะคะ วันที่หกถึงวันที่แปดดาวจันทร์สถิตณราศีพิจิก ช่วงสามวันนี้ฝากให้ระวังปัญหาจากพี่ๆน้องๆ การเดินทางไม่ราบรื่น การสื่อสารผิดพลาด ข้อมูลข่าวสารไม่ถูกต้องค่ะ วันที่เก้ากับวันที่สิบดาวจันทร์สถิตณราศีธนู สองวันนี้เหมาะกับการอยู่กับครอบครัว ดูแลครอบครัว ใช้เวลากับคุณแม่อาจจะเอ่อปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ จัดดอกไม้ด้วยกันนะคะ หรืออาจจะมีการปรับบ้านให้ดูน่าอยู่น่ามองมากขึ้นค่ะ วันที่สิบเอ็ดกับสิบสองดาวจันทร์สถิตณราศีมังกร อืม ในสองวันนี้นะคะ ความรักอาจจะไม่ค่อยแน่นอนนะคะ การลงทุนก็มีความเสี่ยง หรือชาวลัคนาราศีกันบางท่านก็อาจจะมีปัญหากับลูกๆค่ะ วันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้าดาวจันทร์สถิตณราศีกุม สามวันนี้ท่านน่าจะต้องออกแรงใช้ความรู้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาในงานนะคะ การทำงานหรือว่าในอาชีพของท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือท่านต้องทำงานหลายด้านหรือทำงานที่ต้องดูแลผู้อื่นค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคลต่างๆ เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก ไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ วันที่หก วันที่เก้า วันที่สิบ และวันที่ สิบสาม กรกฎาคมค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดได้สมดังใจนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ